อยู่กับน้องๆวัวจ้ะตอนนี้วันศุกร์ค่ะ <laughs> ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่งมีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่ง อันนี้ก็น้อง น้องสง่าป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ สวย ป้าติ๋มก็มีความสุขกับน้องๆนี่แหละค่ะทุกวันทุกวัน ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ อันนี้ก็น้อง น้องสง่า สวย ป้าติ๋มก็มีความสุขกับน้องๆนี่แหละค่ะทุกวันทุกวัน สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ เช้าวันนี้ก็ สุข ท่านบอกว่าที่ไหนมี สุขที่นั่นก็มีทุกข์นะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ อยู่กับน้องๆวัวจ้ะตอนนี้วันศุกร์ค่ะ <laughs> อยู่แบบนี้แหละค่ะทุกวันเลยป้าติ๋ม ไหนมาเปรียบเทียบได้เนาะ ความสุข ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ ท่านบอกว่าที่ไหนมี สุขที่นั่นก็มีทุกข์นะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่ง ไหนมาเปรียบเทียบได้เนาะ ความสุข ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ <laughs> ก็สบายดีนะคะนะ ทุกคน หรือทุกข์นะคะ ก็จะอยู่ปนกันนะคะพี่เพื่อนๆ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ เนาะป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขา ลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นเนาะค่ะเนาะ มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่งมีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่ง ก็สบายดีนะคะนะ ทุกคน นะคะ หลังจากปีใหม่แล้วเนาะ ป้าติ๋มก็พามาชมน้องวัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> เนาะป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขา ลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นเนาะค่ะเนาะ ไม่มาถึงนะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีนะคะ สวย ป้าติ๋มก็มีความสุขกับน้องๆนี่แหละค่ะ ทุกวันทุกวัน <laughs> ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ อาหารสุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ ท่านบอกว่าที่ไหนมี สุขที่นั่นก็มีทุกข์นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ อยู่กับน้องๆวัวจ้ะ ตอนนี้วันศุกร์ค่ะ <laughs> เนาะป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขา ลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นเนาะค่ะเนาะ นะคะ หลังจากปีใหม่แล้วเนาะ ป้าติ๋มก็พามาชมน้องวัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> วิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่ง ท่านบอกว่าที่ไหนมี สุขที่นั่นก็มีทุกข์นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ อันนี้ก็น้อง น้องสง่า นะคะ หลังจากปีใหม่แล้วเนาะ ป้าติ๋มก็พามาชมน้องวัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> ท่านบอกว่าที่ไหนมี สุขที่นั่นก็มีทุกข์นะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้เนาะป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขาลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นนะคะเนาะนี่ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ สวย ป้าติ๋มก็มีความสุขกับน้องๆนี่แหละค่ะทุกวันทุกวัน ป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขาลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นนะคะเนาะอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกวันเลยป้าติ๋ม นี่ป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ ก็สบายดีนะคะนะทุกคน ก็สบายดีนะคะนะทุกคน เนาะป้าติ๋มจังตั้งชื่อให้นะคะ น้องสง่า อันนี้ลูกเขาลูกเขากำลังห้าเดือนอีกค่ะ ลามั่นนะคะเนาะอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกวันเลยป้าติ๋ม ก็สบายดีนะคะนะทุกคน มีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะ <laughs> พิเศษที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่มีสิ่ง ชอบแบบนี้นะคะเนาะทุกคนค่ะ ชอบแบบอยู่กับน้องๆอัวนะป้าติ๋มป้าติ๋มมีความสุขค่ะ สุขหรือทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงว่า แต่ยังไม่ อยู่กับน้องวัวก็ ความสุขล้วนๆค่ะเพื่อนๆ ไม่มาถึงนะคะตอนนี้ก็มีความสุขดีนะคะ ไหนมาเปรียบเทียบได้เนาะ ความสุข ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะหรือทุกข์นะคะ ก็จะอยู่ปนกันนะคะพี่เพื่อนๆ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ ก็สบายดีนะคะนะ ทุกคน ไม่มาถึงนะคะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีนะคะ อยู่กับน้องๆวัวจ้ะ ตอนนี้วันศุกร์ค่ะ <laughs> ไหนมาเปรียบเทียบได้เนาะ ความสุข ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะ เช้าวันนี้ก็ สุขหรือ สุข